สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมคนเซราะกราว นี่มารถไถมาจากไหนไม่รู้ครับ สายใต้ก็ไม่น่าใช่ครับ นี่ครับ คนขับ คนขับชื่ออะไรครับ อิฟ นี่มาขับรถไถใครครับ เอียวลั่นทุ่ง โอ้ โอ้ อู้ จะนับ จะนับ สุดจัดเลยครับ
ดูฟังเสียงโบ
เดี๋ยวฟังเสียงโบครับ โอ้ โอ้ย แรง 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 โอ้ย เดี๋ยวแตรครับ แตรครับ เอ้ย อันนี้ โอ้ เจ้าของแกอยู่ไหนนี่
ไปวิ่งทริป
โอ้ ไปวิ่งทริปอีกแล้ว นี่ครับ ดูครับ ขี้เมาครับ โอ้ ขี้เมาปืนแตกแล้วมั้งนี่ ครับ เสี่ยอิฟครับ อยู่กับเสี่ยอิฟ นี่ครับ ดูปั๊มลมครับ โอ้ย มันเล็กแท้ปั๊มลมนี่
เทอร์โบแปรผัน
ของปั๊มลมของใครนี่ สันติ
โรงกลึงต้นเจริญ
ต้นเจริญครับผม อันนี้โซ่ครับ ไปลากครับ สุดจัด สุดจัด แต่คนขับนี่อยู่บ้านทับกระบือครับ เฮ้ย
รถจะนับ แรงจะนับ
49 ครับ MU 49 ครับ อ๋อ ไอ้คันนี้ไหมที่แกไปออกตอนนั้นอ่ะ เออ
แรงกว่า 50 อีก
ก็แกไปติดเกาะโบไม่ใช่เหรอ
แต่ตอนที่ไม่ใส่โบอะ
ฮะ
ตอนที่ยังไม่ใส่โบแรงกว่า 50 อีก
บอก
เบาด้วย
ไปไถที่ไหนเนี่ย
นี่ครับ อยู่กับ ไปดันดินครับ ไปเรื่อยๆ ที่รถดำเขาวิ่งเนี่ย
แต่ป้าเตยถ่ายจอเฟซเด้อ
นี่ครับ
เที่ยวไม่ได้เงี้ย
อยู่กับรถไถช่างเอียวครับ วันนี้มาจากไหนไม่รู้ครับ ขายไหม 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 ไม่กล้าขาย เอาของเถ้าแก่
เพิ่ง 2 ปีเอง
นี่แตรของอะไรนี่ ขอดูแตรหน่อย โอ้ บ้านโป่งเลยบ่ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่หรอกมั้ง ของช่างเอียวเนี่ยนี่ โอ้ โมเต็มสูตรเลยครับ
ลมมันหมด
ลมมันหมด หาที่ปั๊มไม่เจอครับ เฮ้ย เดี๋ยวแบตก็หมดหรอก
เดี๋ยวค่อยดูลมมันเต็มเลย
ของพี่ก็จาม จาม ของพี่ทางใหญ่กว่านี้ เนี่ยครับ โซลินอยด์ครับ
ต้องเปิดกุญแจด้วย
ทำไมมันคันใหญ่เลยวะ
ฮะ
ทำไมคันใหญ่
M49 เนาะ คันใหญ่เนาะ ไม่ใหญ่นะ เล็กนะ
นี่ทำคันนี้อย่างนี้เลย
เออ
เนี่ยที่พี่บอก พี่จับอะไร
ครับ นั่นแหละครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับผม